ครับมื้อนี้ทางไอ้ อีสานนะครับเนาะอีสานบ้านสวนป่ามื้อนี้ครับ ก็ได้มาถ่ายทำเกี่ยวกับรถแมคโครตามเคยครับในระยะช่วงนี้ครับ ซึ่งมื้อนี้ก็สิได้มาเฮ็ดในโครงการเนาะครับเนาะโครงการสร้างเป็นหมู่บ้านครับเนี่ย ก็เจ้าเฮ็ดเป็นหมู่บ้านตอนนี้ก็รถเฮาก็กำลังปรับดินอยู่ครับ ปรับดินการ เฮ็ดถนนอยู่ครับนี่ ปรับดิน แต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดทางเฮ็ดถนนไปอย่างเนาะครับเนาะ ใส่แมคโครครับใส่แมคโครปรับเอาเลยครับนี่ ถนนก็ ค่อนข้างที่สิเละนะครับถนน เพราะว่าช่วงระยะว่างหันฝนตกครับฝนตกมากก็น้ำก็ หลากมาทางนี้ครับ ก็เลยสิได้มาปรับถนนให้เพิ่นใหม่ ที่เป็นห้อยรถจมรถติดก็มีครับนี่ นี่นะครับไปได้ส่ำนี้ล่ะรถไอ้ แมคโครครับ รถแมคโครเฮาก็ปรับหน้าดินเฮาก็ไปได้ส่ำนี้ล่ะ ไปเรื่อยๆครับ เมื่อกี้นี่ก็ไปขุดหลุมอยู่ข้างในนะครับเนาะเมื่อกี้นี่ ไปปรับดินปรับอีหยังอยู่ไอ้ในโครงการตอนนี้ก็เลยได้มาปรับตรงนี้ต่อครับ ช่วงนี้ก็นะยังหนาให้หนาหน้าอยู่นะครับเนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องส้มไห้ส้มหน้าจะเข้านะครับ ช่วงหน้าฝนครับช่วงหน้าฝนช่วงหน้าหน้าครับ เดี๋ยวเตลิดมาส้มบรรยากาศเนี่ยจักหน้อยหนึ่งครับ ตามบ้านเฮานี่ครับ มื้อนี้เพิ่นก็สิถมที่เฮ็ดอิหยังของเพิ่นบุนี่ก็เลย ตรงนี้ครับ นี่เนาะครับเนาะ หน้าให้หน้าหน้าก็สิประมาณนี้ครับส่วนมากก็มีแต่หญ้าเกิดขึ้นหลายกว่าเขาครับนี่ โอ้ล่ะครับพุ่นไปฮอดพุ่น นี่ครับก็สิประมาณนี้ ช่วงระยะนี้รถดำเฮาก็บ่ค่อยทันได้แล่นหรอกครับช่วงระยะนี้เพราะว่าไอ้ หน้าฝนอยู่ครับหน้าฝนอยู่ เอาดินบ่ทันได้ รถดำ ก็อาศัยว่ามากับแมคโครครับ เอาแมคโครมาส่งหน้างานครับ สงสัยน้ำมันเพิ่นสิเบิดว่าเบิ่งส่ง น้ำมันเบิดแล้วสั่งซื้อน้ำมันมาครับสั่งซื้อน้ำมันมาเดี๋ยวเบิ่งครับพูนเพิ่นกำลังพากันสิไปเติมน้ำมันอยู่ โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งไอ้รถเขาเจ้ามาเติมน้ำมันให้ครับ
ก็เขาอะไอ้พนัดตั้งโมง
นั่นน่ะ
ฟังหู
ผมอยู่หูติ
พอมึงก็ว่า4 โมง มันก็เรียนสีแล้วตัวไม่นี่
เรามาไป
ฮะ
เรามาไป
โมโหโทษถามกันเหรอ
ผมบ่มีเบอร์ว่ะ
เอาเบอร์พอสูมีบ่
นั่นโทรศัพท์อยู่หันเอาเติมน้ำมันก็นั่น
เอาหยังล่ะ
เอาน้ำมันเติม
เอาต้นว่าท่านขวดน้ำมันไม่
บ่ได้มันรถจะมีบ่ ตัวนี้มันมีน้ำไหม
นี่ครับซื้อน้ำมันมาครับน้ำมัน
คันอยู่รถแค่นั้นมันก็พอว่าอยู่แล้วมันมีอยู่แล้ว
เบิ่งได้ครับเพิ่น เอาน้ำมันมาส่งครับ นะครับ เพิ่นมาเอามาส่งนี่เฒ่าแก่ครับเฒ่าแก่เพิ่น
ครับ
เอามาส่ง มีกองของมาส่งพร้อมครับ
แต่ว่ากลับเดี๋ยวหา
<laughs>
เอาอีปูน้ำมูนี่นะครับ อีกินรอด
เพิ่นเอากองของมาส่งลูกน้องมา <laughs> ลูกน้องขับรถ เอากองของเอาน้ำมันมาส่งครับ เพิ่นก็ว่ากลับก็หาน้ำตรงไหนตรงหน้าเอามาสั่นว่า <laughs> เอานี่เติมน้ำมันรถเติมน้ำมันรถแล้วก็ทำงานต่อได้อีกครับ
วันนี้เที่ยวไปใส่ดิ
นี่เรากระปั๊บอยู่แล้ว
ปรับเสมอเลยบ่นี่หนุ่ม
บ่ว่า
มันเป็นหลังเตาไว้
อ๋อ เรียนอีกจักรอบสองรอบก็พอแล้วมั้งนี่เห็นบ่
เนี่ย
ม
ไปทราบเรามา
องน้ำนี่ก็ปล่อยเลยบ่น้ำนี่
ซ้ำเรามาจากไหนบ่แม่นสิให้ไปพุ่นแล้วบ่
ผู้ใด
บ่มือ
ไปแต่ เออไปกันไปนี่แหละ
เอาบ่คุยกันบ่
ไปกบหมู
ตัวผู้ไปฝัง
จากบ่ฮู้กบมือฝังกับบ่ฮู้อยู่บ้านหินลาดบ่
มาเห็นหน้าตรงนี้ คือเราบ้านของน้ำตาล
บ้านหัวนนตาล ก็ออกจากนี่ก็
มาไหม
เอาแล้วออกมาแม่นหลักมาแม่น แล้วออกจากนี่ไปบ้านหัวนนตาลเอาบัดนี้
ก็บ่ฮู้
ก็บ่ฮู้ <laughs> ว่าทราบได้
ประสานงานกันมึง
แต่ว่ารถเฮานี่ก็สิปรับถนนให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วก็สิไปอีกหม่องหนึงครับ
อาจจะได้ไปแยกส่วน
อาจจะได้เข้าไปแยก หรืออาจจะได้ไปเข้าหัวนนตาลก็บ่อาจทราบได้ครับ
มาหวัดไปวงหัวแยกกู
<laughs>
ปวดหัวเลย
หัวแยกเดี๋ยวมื้อนี้พาพี่น้องไปเบิ่งหัวแยกนำนะครับ ก็พอดีช่วงระยะนี้เนาะครับเนาะทางจังหวัดสารคามเฮาก็มีโรคระบาดเกี่ยวกับหมูครับเพิ่นก็ว่าจ้างให้ไปขุด
มานั่งพี่นะ
ฝังขุดกบเนาะพี่น้อง
พี่มานั่งพี่นะ
อันที่พี่น้องว่าขุดฝังหมูฝังหมูนี่คือหมูมันเป็นโรคครับ หมูเป็นโรค
มันขุดตายทั้งเป็นนี่
บ่แม่นขุดตายทั้งเป็นครับคือหมูมันเป็นโรคตายครับเพราะว่าโรคระบาดอยู่สารคามครับ ก็ตามที่เป็นข่าวแล้วครับ เขาเจ้าก็ว่าจ้างรถแมคโครเขาก็ไปเบิดซุหม้องแล้วครับแต่ว่ามีคนว่าจ้าง
ก็เฮียถิ่มไรเนี่ยละ
เดี๋ยว
ให้ไป
ค่อยๆที่ค่อยๆที่ น้ำมันลิตรละ30กว่าบาทแล้วพี่น้องเอ้ยท่านประยุทธ์
เออว่าจังหน่อยนะ <laughs> อืม
เห็นใจในเด้อคันข้าวนี่ไปฮอดไปถึงอีกบ้านสามบ้านหนุ่นส้นป้าไปฮอดเนี่ย
อืม
ถึงราคานะครับขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยดีเซลนี่เนี่ยครับเพราะมันนั่นพวกกัน9591นี่
เออ เออ เอาฝากจังหน่อยฝากจังหน่อย
อัน 9591อันเขาเจ้าขี่รถเที่ยวแต่ว่าก็ตึงราคาไว้เบิดนั่นล่ะมา
อืม นี่ครับก็เพราะว่า
เสียงรถอีหยังมา
รถแมคโครรถดำรถการทำงานเนาะบ่ว่ารถอีหยังก็ต้องใช้น้ำมันครับ
ฮะเสียงรถอีหยังมา
พูนรถอยู่ข้างถนนพูน
จักบาทเนี่ย
600
600โอ้ยมันหยดหลายนะ ทุกหยด
แต่เฮียไปอยู่ระวังนิดนึง
ทุกหยด
นิดนึงก็เฮ็ดจังไดล่ะ
ทุกหยดมีค่าเด้ หยดหนึ่งนี่แล่นได้ไกลเติบอยู่เด้ <laughs> เรียบร้อยแล้วพี่น้องเรียบร้อยแล้วบัดนี้รถเฮาก็จะได้ทำงานต่อครับ
ลูบไปอีกเที่ยนึงแล้วก็พุดลองน้ำจบ
ขุดลงน้ำจบว่าซั่นว่า เอาโอเคนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนครับขอยุติวิดีโอไว้แต่เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ